สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมบ่าวลีครับ จากช่องบ่าวลีทีวีวันนี้จะ เสนอต่อครับ2ตัวบนครับ2ตัวบน วันนี้วันที่14นะมกราคม 2569 นะครับขึ้นปี 69 แล้วนะครับ ตอนนี้การเมืองกำลัง ฝุ่นตลบเลยนะครับ ชอบพรรคไหนเข้าคูหากาเอานะครับถึงวันเลือกตั้ง พรรคไหนมา เราก็รบชนะเขมรอยู่ดีเราเชื่อมั่นในศักยภาพของกองทัพไทยครับ ยิ่งมีจอมทัพไทยนะครับวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวร10เป็นนักรบ รัฐบาลไหนก็รบชนะครับแต่ ห่วงการทูตเท่านั้นแหละครับนะครับการทูต อย่าเสียเหลี่ยมคนข้างบ้านนะครับต้องให้ทันเกมที่ผ่านมาก็ทันเกมอยู่แล้วครับ เพราะโดยเฉพาะรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศหรือการทูตเนี่ยต้องเก่งภาษาอังกฤษ จบนอกได้ก็ดีครับแต่ การเมืองทุกพรรคก็มีคนเก่งอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าจะใช้ถูกคนหรือไม่เท่านั้นนะครับ ใช้ให้ถูกคนก็แล้วกันนะครับ และเชื่อว่ารัฐบาลหน้าน่าจะเป็นพรรคผสมนะครับ 3-4 พรรครวมกันนั่นแหละนะครับ พรรคเดียวคงตั้งรัฐบาลไม่ได้หรอกนะครับเอามาพูดเรื่อง เลขเด็ดของเราดีกว่าครับ2ตัวบนครับ2ตัวบนนะครับ มาเสี่ยงโชคลอตเตอรี่กันนะครับ อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมาดูสูตรเดิมนะครับ หลักหมื่นบวกกับหลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับบวกกับ หน่วยล่างแล้วก็บวก7นะครับเห็นไหมครับ ได้4กับ5มา3 5 6นะครับแล้วก็เห็นไหม1กันยา0บวก6ได้6นะหลักหมื่นบวกกับหลักหน่วยนะ0บวก6ได้6บวกหน่วยล่างนะครับ1นะครับเป็น7บวก7เป็น14นะได้4กับ5ก็มา6 4 6นะครับ มาดู16กันยา68 0 7 4 6 4 6 7บวก6เป็น13 13บวก8นะครับ13บวก8 13บวก8นะครับ13บวก8เป็น21 21บวก7ก็เป็น8 8กับ9นะครับ8กับ9ก็ออก978นะครับ978งั้นมาดู1ตุลาคมครับ1ตุลา68 876 978นะครับ ก็หลักหมื่น7ครับบวกหลักหน่วย8นะครับ8บวก7เป็น15 15บวก7เป็น22 7 22บวก7เป็น29นะครับ ได้9กับ0 9กับ0ก็ออก696นะครับ696นะครับ มาดู16ตุลา68 059 696หลัก หมื่นคือ5นะครับหมื่นคือ5หลักหน่วยคือ6บวกกันเป็น11 11บวก หน่วยล่างเป็น12 12บวก7นะครับเป็น19ได้9กับ0นะครับ9กับ0ออก898ใช่ไหม898นะครับ1พฤศจิกา68 3 4 5 8 9 8นะครับหลักหมื่นก็คือ4หลักหน่วยคือ8เป็น12 12บวก7เป็น19 19บวก7เลขของที่นะครับเป็น26ได้6 6กับ7นะครับ งวดนี้มาหลุดลงล่างฮะ37บน145บนไม่เข้าเข้าล่างครับเรามาดู16พฤศจิกา68 458 145นะครับ หลักหมื่น5หลักหน่วย5เป็น10 10บวกหน่วยล่าง7เป็น17 17บวก7เลขของที่เป็น24ได้4กับ5นะฮะ4กับ5ออก252ครับ252นะครับ มาดูงวดต่อไปนะครับ1ธันวา461 252นะครับ หลักหมื่น6หลักหน่วย2เป็น8บวก2เป็น10บวก7เป็น17ได้7กับ8 7กับ8ก็มา895 895มาหลักร้อยนะครับ มาหลักร้อยนะครับมาดู16ธันวา นะครับ68 763 895หลักหมื่นคือ6นะครับ บวก5เป็น11 11บวกหน่วยล่าง2เป็น13 13บวก7เลขของที่เป็น20ได้0 0กับ1งวดที่แล้วออกนะครับ0กับ1บน นะครับ 706นะครับ706ล่าง616 16เข้าบนเข้าล่างเลยครับนะครับ ออก706นะครับบน ก็ล่างก็คือ16ครับ มาดูงวดต่อไปครับ เอางวด วันที่2มกรานี่นะครับ2มกราที่ออกนะครับ เอามาคำนวณนะครับ2มค69 837 706 06ล่างก็คือ16นะครับ หลักหมื่นด้วยครับ6บวก3เป็น9 9บวก6เป็น15 15บวก7เป็น22นะครับหลักหมื่นคือ3หลักหน่วยคือ6นะครับ3กับ6เป็น9แล้วบวก6เป็น15 15บวก7เป็น6ที่22ได้2กับ3นะครับ2กับ3ครับ งวดต่อไปนี้นะครับวันที่17มกรานะครับได้2กับ3นะครับ อาจจะมาไหมนะครับรอลุ้นกันนะครับ ว่าไง เลขที่ผมชอบนะครับมาดูกันนะครับ ตัวไหนนะครับ2กับ3ผมได้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าเสี่ยงโชคตัวไหนบ้างนะครับ นะครับ มาดูนะครับ เลขที่ผมชอบนะครับ 73นะครับ ครับ573แล้วก็ ล่าง74จะมาไหมนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเลขฝันนะครับเอาไปเลขฝัน365ครับ ตามนี้นะครับ จะมาไหมนะครับไม่มีใครรู้ได้นะครับ ก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับซื้อลอตเตอรี่ ขอให้ท่าน ทุก FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆรับปีใหม่ 2569 นี้ทุกท่านครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ